สวัสดีค่ะอิมนะคะจากช่อง ImpendChannel ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วทุกคน ทุกคนจ๋าอยากจะบอกว่าเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกแบบขนลุกซู่ซ่าเกรียวกราวมากๆ ไม่ใช่เพราะว่าเป็นพลังงานอะไรใด ๆ แต่เพราะว่า Mew Suppasit สตูดิโอนะจ๊ะได้มีการอัพคลิป announcement ขึ้นมานะคะนั่นคือเหมือนเป็นการแนะนำตัวละครแล้วก็ทีมผู้สร้างจาก The Ocean Eyes นั่นเองทุกคนทุกคนจะเห็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกตื่นเต้นกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆ เราแบบมีความ กระตู้ฮูแบบ <laughs> อยากดูซีรีส์เรื่องนี้แบบเร็วๆมากๆ เพราะเราอยากเห็นผลงานชิ้นนี้ของพี่มิวสุดๆ แล้วแบบเราเชื่อมั่นมากๆว่า เนี่ยแหละจะเป็นการเปิดโลกซีรีส์ไทยให้มันแบบ ไปก้าวไปไกลให้ไกลกว่านี้เออใช่ไหมเราเชื่อมั่นในตัวพี่มิวมากแล้วก็อยากเห็นผลงานชิ้นนี้มากๆด้วยเช่นกันนะจ๊ะวันนี้ก็เลยได้เห็นถึง รายละเอียดเพิ่มขึ้นตัวนักแสดงเอยตัวทีมผู้สร้างเอยนะคะ ในคลิปอะมันจะมีเป็นแบบกราฟิกใช่ไหมแล้วก็เป็นแบบรายละเอียดตัวอักษรว่าเออมีใครอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ มันแค่เนี้ยแต่มันรู้สึกว่าขนลุกมากๆ ไม่รู้เพราะอะไร มัน ทั้งภาพทั้ง การเคลื่อนไหวของตัวอักษร การได้เห็นคลื่นได้เห็นตัวอักษรไปไปมามา sound เพลงต่างๆ ทุกคนมันขนลุกไปหมดมันให้ความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราแบบ ขณะที่เรากำลังอ่านรายละเอียดไปด้วย มันรู้สึกเหมือนกับเรากำลัง ดำค่อยๆดำลงไปในมหาสมุทรเลยจริงๆเอ้ยนี่แบบไม่ได้โม้อันนี้คือรู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ แล้วมันแบบ มันขนลุกอะแล้วที่ทำให้ฉันขนลุกไปกว่านั้นนะทุกคนก็คือ Executive Producer เนี่ยจากผู้สร้าง Star Wars ทุกคน Oh my god พี่มิว นี่คือแบบระดับโลกระดับฮอลลีวูดเลยนะเว้ย แล้วเขาเอามาได้ยังไงวะ ฉันแบบ ฉันทึ่งในตัว Mew Suppasit มากว่าแบบ เฮ้ย นอกจากจะใช้หน้าที่การงานแล้ว พี่มิวยังแบบคว้าระดับโลกมาได้ยังไง ทุกคนปรบมือ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่เขาแบบ โอ๊ยได้มาแบบร่วมงานกับพี่มิวอะไรเงี้ย แล้วก็ยังมีทีม Sound Music ใช่ไหมจากเรื่องอวตารด้วยใช่ไหมทุกคนแล้วก็แบบ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรทุกคนฉันแบบฉันแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองฉันต้องแบบมา recheck ใน Twtter ว่าเขามีการเก๊กการกันเรื่องผู้กำกับไหมตกลงว่าใช่ สิ่งที่ฉันเห็นคือความจริง ทุกคนแล้วมันแบบสุภสิทธิ์บทเธอต้องน่าสนใจขนาดไหน บทเธอต้องดีขนาดไหนเขาถึงมาแบบ ร่วมงานด้วยขนาดนี้แบบระดับโลกทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงนักแสดงทุกคนด้วยนะคะ คือแบบ ทุกคนก็น่าจะคัดมาอย่างดีแล้ว เราเชื่อมั่นณจุดนี้นะคะ แล้วก็ ตื่นเต้น <laughs> ตอนพูดนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยนะคะอ่ะวันนี้ก็เลยจะเป็น เรื่องงามยามดีแล้วกันนะคะสำหรับการบวงสรวงอย่างเต็มรูปแบบแล้วก็ได้ทีมผู้กำกับทีมต่างชาติมาร่วมบวงสรวงในวันนี้ด้วย ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีมากๆ แล้วก็เชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะจะไปได้ดีราบรื่นทุกการทำงานตั้งแต่ต้นจนจบจนวันออกฉายทุกอย่างจะราบรื่น ประสบความสำเร็จเฮงๆปังๆกันไปเลยนะคะ <laughs> นะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูสัมภาษณ์กันดีกว่านะจ๊ะว่างานบวงสรวงในวันนี้มีบรรยากาศยังไงบ้างไปกันเลยจ้า
วันนี้ได้เลิกจัดพิธีบวงสรวงยิ่งใหญ่เลย
ครับผม
วันนี้เป็นไงบ้างอ่ะเล่าก่อน
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมากๆด้วยคือปกติสัมภาษณ์ไม่เคยตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนเลยแล้วก็ดีใจมากๆครับผมที่แบบ
แล้วคือ พี่คนนี้สูงมาก
เขาเรียกว่าได้ทั้งทีมต่างชาติมาได้พี่ๆนักแสดงทุกคนมาร่วมงานนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมดีใจมากๆครับ
อย่างก่อนหน้านี้เองโปรเจกต์เรามันก็แบบมีการเลื่อนมีการเปลี่ยนอะไร
ใช่ครับ
เยอะแยะมากมายเลยวันนี้มันถือว่าเคาะสำเร็จแล้ว
ครับ
เนาะเห็นภาพได้เริ่มเห็นภาพยังคะว่าซีรีส์เราจะออกมาเป็นประมาณไหนรูปแบบไหน
ต้องเริ่มเห็นภาพแล้วสิครับผมว่าเดี๋ยวจะเริ่มถ่ายช่วงปลายเดือนนี้แล้วครับผมก็คิดว่าทุกคนเนี่ยคงจะได้ดูภายในปีนี้แล้วกันครับผม
อันในส่วนของ
ตื่นเต้นอ่ะ
นักแสดงก่อนอ่ะให้คุณมิวเป็นตัวแทนแล้วกันพูดว่าแบบได้ยังไงมาจีบใครอะไรยังไงมาบ้างคะ
โอ้ยเล่าทีละคนนี่ยังไงดีอะ
รวมๆเลยก็ได้ค่ะ
เออจีบทุกคนเลยได้ไหมครับ จริงๆเพราะว่าคือด้วยความบทเนี่ยตรงต้นฉบับนะครับผมเป็นมาจากต่างชาติทำให้การมอง cast เนี่ยค่อนข้างยากมากๆครับผมแล้วก็แบบโหยเอายังไงดีนะกับแบบตัวบทแต่ละตัวดีก็เลยแบบต้องบอกว่า จีบ นักแสดงคุณภาพจากของประเทศไทยมา <laughs> ด้วยในโปรเจกต์นี้ ขอบคุณทุกคนอีกรอบเลยครับผมขอบคุณมากๆ
มีแบบรุ่นเดอะไหม
พี่
มีรุ่นเดอะ
เขายังวัยรุ่นอยู่เลย
มากความสามารถ
เออยังวัยรุ่นอยู่
พี่แท็กเลยอ่ะ
พี่แท่งครับหลบ
พี่โน่ก็แบบว่าเป็นแบบปรมาจารย์เรื่องการแสดง
ปรมาจารย์ครับผม
อะยังไงคะเราทั้งคู่ค่ะพี่โน่พี่แท็ก
เอาเลยพี่แท่งแทนเลยพอเขาพูดเรื่องรุ่นเดิมพี่แท่ง
ไม่ แปลกใจแล้วก็ตกใจนิดหน่อยที่มิวเนี่ย ก้าวเข้ามาสู่วงการซีรีส์
เชิญเชิญครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คือค่อนข้างจะแปลกใจแล้วก็ตกใจเล็กน้อยเพราะว่ามิวเนี่ยเขาจะเก่งร้องเพลง
ครับผม
แล้วพอมาทำซีรีส์มันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบ
ต้นหลิวคือตัว
อยากสนุกไปกับเขาด้วยแล้วก็อยากทำให้ความฝันของมิวเป็นจริง
หดลงเล็กลง
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับพี่
ก็เลยเข้ามาช่วย ในบทที่คิดว่า มิวมั่นใจในตัวพี่กับพี่โน่
มั่นใจแน่นอนมั่นใจแน่นอนเลยครับผม
พี่แท็กกี้ด้วย ก็จะทำให้สุดความสามารถทำให้ความฝันนะครับเป็นจริงให้ได้นะครับแล้วก็มันเป็นผลงานที่จะทำให้
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยครับ
คนทั่วโลกเนี่ยได้รู้จัก กับนักแสดงไทยซีรีส์ไทยนะครับแล้วก็ความฝันของคนไทย
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยินดีที่จะสานฝันให้กับมิวครับ
โอ้ยขอบคุณมากๆ เครียดกว่าเดิมอีกตอนนี้
เอาจริงเหรอจริงเหรอ
กว่าเดิมอีก
ให้ทุกคนมาเชียร์เลย อยากได้อะไรสั่งมา
ขอบคุณมากเลยครับพี่
ในส่วนของนักแสดงทีมของเรา
ครับผม
ยังไง
ให้พี่มิวแนะนำทีละคนว่า
อันนี้ก่อนเลยอันนี้คนนี้ครับผม
สวัสดีครับ
มาข้างหน้าถึงมาข้างหน้าตุนครับผมก็ ของตุนนะครับผมเหมือนเราคุยกับทีมตอนว่า cast ตัวละครเนี้ยมันควรจะเป็น แบบเป็นใครดีข้ามในหัวเนี่ยศิลปินที่เรามองไว้คือใคร ผมบอกเนี่ยตัวละครเนี่ยอยากได้คนแบบตุนจังเลย
นี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ทีมงานก็แบบเอาไม่เอาใครไม่เอาตุนมาเลยล่ะอะไรเงี้ยก็เลยติดต่อไปหาน้องแล้วคือปัญหาตอนแรกคือเหมือนน้องตอนแรกจะไปเรียนต่อ
ก็
เราไม่พูดเองอ่ะ
เอาเลยครับพี่มิวพูดเนี่ยครับก็ขอบคุณครับที่ทีมงานกับพี่มิวก็เห็น character sense ในตัวตุนครับผมแล้วก็จะเป็นตัวละครที่ต้องแข่งขันกับคนนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้จะสู้เขาไหวได้ยังไงแต่ว่าต้องแข่งกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับผม
เราอย่าห้ามเราห้าม spoil เยอะ
ขอโทษครับผมประมาณนี้ครับ
แล้วก็นี่เป็นคิตตี้ครับผมเป็นหนึ่งในหมออยู่ในทีมครับผมบอกเลยว่าตัวละคร
คุณหมอน่ารักอ่ะ
ก็ของต้นหลิวเนี่ยมาตั้งแต่รอบแรกแล้วตั้งแต่ตอนรอบแรกแล้วก็แบบดีใจมากๆที่น้องยังอยู่กับเราในตัวโปรเจกต์นี้ครับ
ดีใจที่ยังอยู่เหมือนกัน
ให้เล่าให้ฟังดีกว่าว่าแบบบทใหม่กับบทเก่าต่างกันไงบ้าง ความรู้สึก
ความรู้สึกก็ยังตัวเป็นตัวคิตตี้เหมือนเดิมไม่ต่างมากแต่ว่าก็จะมีแบบจุดที่มาคอยไกล่เกลี่ยทุกๆคนเพราะว่าทุกๆคนก็จะมีความเครียดในความเป็นหมออยู่แต่คิตตี้เนี่ยจะเป็น character ที่จะมาเบรกความเครียดให้ทุกคน
ตัวละครนี้น่ารักมากๆอยากให้ทุกคนฝากติดตามเชียร์ตัวละครนี้ด้วยครับ
มิวค่ะ อาจจะได้พี่สิงห์มาแสดงเราด้วย
เชิญเลยครับ
สวัสดีทุกคนครับ พูดเองเนาะ
พูดเอง พี่สิงห์เชิญเลยครับพี่
ก็นอกจากเรื่อง ซีรีส์ที่เป็นคนไทยระดับโลกแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าของเรื่อง Ocean Eye นี่คือเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ทะเลนะครับผมแล้วก็ ตอนที่ได้ยินข่าวว่ามีคนไทยตั้งใจทำซีรีส์เกี่ยวกับการอนุรักษ์เราก็ดีใจมากแล้วก็อยากมีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้ด้วยก็ขอให้มิวไปให้ไกลที่สุดนะฮะจะพยายาม support เต็มที่นะครับผม
ไปให้ไกลนี่คือไล่เขา
ไปเลย
ขอบคุณมากครับ
ผมเล่นบทอะไรนะปกรณ์
เดี๋ยว
พี่อยากรู้เลย
หมอเปล่า
เนี่ยมาทำอะไรเนี่ย
หมอเปล่า
ร้องเพลงซีรีส์นี้เปล่า
ผมเมื่อเช้าผมมาซื้อโจ๊กให้ลูก เป็นรถพุทธักเยอะเลย ผมมาซื้อโจ๊กแล้วเขาเลยเรียกผมมาแต่งหน้า แล้วก็ลากผมไปบวงสรวงแล้วก็มาอยู่ตรงเนี้ยตอนเนี้ย
แล้วผมก็มาโปรโมทเพลง
ผมก็ไม่รู้ว่าผมไปทำอะไรเหมือนกัน
ที่มาโปรโมทเพลงใช่ไหม
เลือกสักบทดีมีเยอะ
แต่พี่มิวเขาบอกว่าไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวหางานให้ทำ
พี่มิว
คือผมไม่มีงานมา2 ปีเลยเขาสงสารเลยบอกกินข้าวกินข้าวกินน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะหางานให้ตาม
ตกลงมิวให้เล่นเป็นอะไรครับมิวให้เล่นเป็นอะไร
พี่รู้เลยว่าพี่บทพี่เป็นอะไร
ไม่รู้ก็ผมมาซื้อโจ๊กให้ลูกไง
ไม่รู้เลยครับ
ของพี่สิงโตจะเป็นตัวละครที่มีความลึกลับนิดหนึ่งก็อาจจะพูดอะไรมากไม่ได้แต่ว่า
หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้
ต้องรอติดตามต้องรอติดตาม แต่ผมรู้สึกว่า คือ physical พี่สิงโตเหมาะกับตัวละครนี้มาก
ต้องดีแน่ๆเลย
ต้องดี
ดีสิ
ต้องดี
ดีพอๆกับมาซื้อโจ๊กนั่นแหละ
ขอบคุณพี่มิวมากเลยครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
พี่ตุ๊กกี้อ่ะพี่ตุ๊กกี้พี่ตุ๊กกี้เป็นใคร
นางเอกนางเอก
มิวแนะนำหน่อย
เดี๋ยวบอกค่ะพาสามีไปด้วยค่ะโอ๊ยสามีเชิญค่ะ
ใคร
ในบทคือเราเล่นเป็นสามีภรรยา
เรื่องจริงเราเคยได้
ดูโปรดิวเซอร์ด้วยยังอึ้งๆเลย
และสำคัญคือจะบอกว่าจริง ๆแล้วนะคะ ขอบคุณมากที่วันนี้พี่ๆสื่อมวลชน เอาไมค์เตี้ยกว่าคน เขาจะเห็นหน้าเพราะทุกครั้งที่ไปไมค์จะท่วมหัว จะบอกว่าเฮ้ยมีคนล้มค่ะ ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องมิวมากๆเลยนะคะ เพราะน้องมิวโทรหาพี่ตุ๊กกี้โดยตรงเอง ปฏิเสธเลย เพราะว่าไม่ได้เล่นหนังมา 6 ปีแล้วไม่ได้เล่นไม่เคยปฏิเสธเลยไม่ได้เล่นหนัง 6 ปีไม่เล่นซีรีส์มาตลอดชีวิตไม่เคยเล่นละคร เป็นเรื่องแรกที่รับและสำคัญคือ ก็ขอบคุณมากที่ให้โอกาสพี่ตุ๊กกี้ได้แสดงความสามารถเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ชื่อตุ๊กกี้ทั้งเรื่องจริงๆเลยค่ะ แล้วขอบคุณมากที่ให้พี่ตุ๊กกี้มีโอกาสได้เลือกสามีเอง
เขาเป็นคนเลือกจริงๆนะเขาเป็นคนเลือกมา
ก็คือสานฝัน
ก็โจทย์คือเป็นผู้ชายที่สุขุม แต่มีความน่ารักในตัวเอง รักเมีย
โอ้โห
พี่รักเมียไหม
จากพยายาม
โอเคค่ะ
ใช้ความว่าพยายาม
ต้องฝากด้วยนะคะ ก็สัญญาว่าจะทำให้เต็มที่วิชาความรู้ที่มีอยู่เรื่องการแสดงจะทุ่มกับซีรีส์เรื่องนี้ให้ที่สุดค่ะ support มิวค่ะ พี่ภูมิพี่ภูมิพี่ภูมิงานนี้มีตีกันไหมคะซีรีส์เรามีตีกันไหมเราก็มาจากโฟคิงไงแล้ว
ครับผม
ยังไงบ้างคะ
น้องพูดเลยครับผมกลัวโดนตี
โอ้ย
เป็นบทที่ผมเรียกได้ว่าแปลกสำหรับผมมากเพราะว่ามันแตกต่างจากโฟคิงมากโฟคิงผมก็เล่นเป็นนักเลงใช่ไหมวันนี้ผมว่ามาเล่นเป็นผู้ช่วยหมอฮะก็ต้องเรียบร้อยแล้วก็ต้องมีการทำการบ้านนิดนึงครับผมก็
เต็มที่
เต็มที่ครับผมอยากลองครับดูครับผม
อย่าหันมาหาพี่หันหาผู้กำกับ
ผมไหว้ก่อนเลยดีกว่า
อาอายพี่ภูมิแล้วก็อาอายขอเพลงสองเพลงเต้นโชว์
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรามาขายเพลงแล้ว
ค่ะก็ดีใจละค่ะที่ได้ยังอยู่ในเรื่องนี้เพราะว่า <laughs> ก็คือหนูอยู่ตั้งแต่รอบแรกแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานแล้วก็ขอบคุณพี่มิวด้วยที่แบบว่ายังนึกถึงหนูให้หนูได้มาเล่นอยู่ค่ะ
ของน้องอาอายคือไม่ต้องผมว่าทุกคนคงทราบอยู่แล้วว่าน้องแบบมีความสามารถมากทั้งเรื่องการแสดงเรื่องร้องเพลงอะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่าแบบคือดีใจมากๆที่น้องยังอยู่ในโปรเจกต์กับเรานะครับยังไม่ทิ้งกันไปไหนขอบคุณมากเลย ขอบคุณนะครับ พี่แจ็คพี่แจ็ค
สวัสดีครับ
พี่แจ็คพี่แจ็ค
สวัสดีครับ อาจจะไม่คุ้นหน้ากันนะครับผม
คุณ
ครับก็ยินดีที่ได้แสดงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
ของแจ็คก็คือตั้งแต่รอบแรกเหมือนกันครับผมและดีใจมากๆที่น้องยังอยู่ตรงนี้ครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ไม่แต่ของแจ็คคือ ต้องบอกว่าทางทีม casting ครับผมคือแจ็คเป็นคนที่ฝีมือการแสดงคือแบบสุดยอดมากๆจริงๆอันนี้คือแบบต้องยอมรับมากๆก็เลยแบบดีใจมาก
แต่ผมขอโทษด้วยสัมภาษณ์อาจจะไม่เก่งนะครับ
ๆโอ้ยพูดเลยพูดเลย
เน้นฝีมือเลยเน้นฝีมือ
เน้นฝีมือ
พี่บีมาพี่บี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูเขินๆนะ
ก็ไม่รู้จะจำได้ป่ะแต่ว่าพี่บีเคยเล่นละครตอนเด็กๆนะคะ ก็คือดลยาดาเล่เป็นชื่อเอบีนะคะ ก็ไม่ได้กลับมาเล่นละครเล่นซีรีส์นานมากแล้วก็ขอบคุณมากที่เลือกพี่บีมาเล่นด้วย
ยินดียินดีมาก
ก็ยังไงฝากผลงานด้วยนะคะ
ฝากเชียร์พี่บีด้วยนะครับผม
ขอบคุณนะคะ
ทำไมถ่ายรูปมิติใหม่มาก
ดูดูเงียบ
แนะนำหน่อยบิว Hello, everybody. I just wanted to say, on behalf of all of us, the foreigners, that it is an honor to be here, and it is especially an honor to work with you, whose passion for this project has been so great. It's inspired all of us. And I want to thank and honor all of our cast, which are just fantastic. So we're looking forward to making a really great series. Thank you, Mew.
เขาบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานกับนักแสดงทุกท่านโดยเฉพาะคุณมิวนะคะ แล้วก็คาดหวังที่จะได้ร่วมงานได้เริ่มถ่ายเร็วๆนี้
อะไรทำให้คน
ไปแปลสั้นจังอะ
ใจร่วมงาน
What makes you guys decide to join this project?
Well, the reason we joined it is because originally when we were told the story, we met with Taz and we met with Mew, and we were so overwhelmed by their passion for the project and the ideas that they had that they wanted to express, that that's one of the reasons why we wanted to be a part of it, because we felt it was a very special project. Most people have never seen anything quite like this, and Mew's love for animals and inspired us to be able to say, yeah, this is something we all want to be a part of and we want to make.
ก็คือตอนที่เขาได้คุยกับคุณมิวกับคุณทาดาค่ะเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ ก็ได้รู้สึกถึงแรงบันดาลใจเกี่ยวกับ เพราะว่าทั้งสองคนมีpassion ที่เยอะมากกับโปรเจกต์นี้ แล้วก็ความรักสัตว์ของคุณมิวก็ได้แบบ inspire พวกทุกคนตรงนี้ให้อยากร่วมงานด้วย แล้วก็มันเป็นโปรเจกต์ที่ไม่ค่อยมีใครทำมาก่อนในส่วนเนื้อหา แล้วก็เขาเลยแบบรู้สึกว่าอยากทำ
อันในส่วนของ location อะไรต่างๆก็
And I'm in room 606.
อยู่ในประเทศไทยเลย
<laughs>
So they're asking for the locations of the filming, if it's like Thai Ocean or like if we're filming Thailand first, like another place.
Yes, we're shooting in Bangkok a lot of places. We're also thinking about other locations on the ocean. We haven't decided everything yet, but we are shooting everywhere.
ก็
And inside and in the ocean.
ก็คือในส่วนของ location สถานที่ถ่ายทำก็คือจะมีทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดติดชายทะเลนะคะ แต่ว่าเขายังไม่ได้เลือกว่าจะถ่ายที่ไหนบ้าง แต่ก็คือจะมีทั้งบนบกและใต้น้ำด้วยค่ะ
ความพิเศษของโปรเจกต์นี้จะยิ่งใหญ่มากขนาดไหนคะ
So they're asking how big or how special is this project going to be?
It's very big. Huge.
ใหญ่มากพิเศษมาก
อ่ะพี่มิวรวบตึงเลยทั้งนั้นสุดท้ายฝากซีรีส์เรื่องนี้จะได้อันนี้รู้ช่องทางการไหม
อาจจะยังบอกไม่ได้
โอเคอ่ะถ้างั้นรวบตึงเลยฝาก
ได้ครับก็ขอฝากทุกคนนะครับผมสำหรับซีรีส์ The Ocean Eyes นะครับก็ได้ทีมงานคุณภาพต่างชาติ แล้วก็ทีมงานคุณภาพนักแสดงไทยสุดยอดมากๆครับผมก็ขอฝากทุกๆคนด้วยเป็นซีรีส์ที่เราจะนำเสนอทั้งความสนุกสนาน ความดราม่านะครับผมแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมเราอยากให้ทุกคนกลับมา connect กัน มากขึ้นหลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมาครับผมก็ขอฝากติดตาม The Ocean Eyes ด้วยนะครับก็จะถ่ายทำเร็วๆนี้ แล้วก็จะ on air ภายในปีนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
มีแนะนำสามท่านให้ความรู้เด็กไทยบ้าง
ไม่เขียนไม่เก่งเคยเขียน Star Wars ด้วย
ครับผมก็เฮนรี่คือเขียนแบบผลงานแอนิเมชันมาเยอะมากๆแล้วได้รางวัล Emmy Award มาด้วยครับผมก็สุดยอดมากจริงๆครับผมก็ฝากด้วย You want to talk something to
Yeah, my pleasure. I have to say, you to start it off called me and said, "Hey, I want to bring a story to the screen that has the magic of Star Wars. Can you help?" And he already had a great idea, and he's super talented. He sings, plays music, he acts, drama and comedy. So I couldn't say no.
And he produces.
And he produces.
Thank you so much. I'm glad that I have you guys on board. It's my honor to have you guys on board. Thank you so, so much.
Likewise.
Thank you.
Likewise.
And the next one, the next one.
ให้แปลก่อนไหมให้แปลก่อนเดี๋ยวเขาแปลก่อนค่ะแปลก่อน
ก็คือคุณนักเขียนเขารู้สึกว่าการร่วมงานครั้งนี้เป็นอะไรที่ครบรสมากเลยค่ะเพราะเขาก็เลย แต่ว่าอยากที่จะร่วมงานกัน
ครับ
ฮะ แค่เนี้ย
ท่านนี้คือ
Yeah, it's been a great honor. I mean, when I was first approached to work on this project, and when I met Mew, and it was his passion for the project and his ability, his great charisma as a star, and his wonderful ability to connect with his wonderful fans, the millions. It's just so special and so great that I immediately thought this was a great opportunity for a great star to put together a team that would make a show that we really haven't seen before. With the theme, with the animals, the fact that it was going to be shot in Thailand was a big plus, a big incentive for us to be a part of it.
And we like spicy food.
We like spicy food very much. And because it's a show about nature, it's a show about natural beauty, it's a show about the connection between people and the ocean and the animals. And so the natural beauty of the country that we will fully intend to take full advantage of in this show is something that really drew us, is one of the things we drew us to the project. So it was a great, like I said, it was a great opportunity to put together a top-notch team, a great team. And thank you, Mew, for trusting us to come aboard on this great project. It's been great, and we are looking forward to making a show that we haven't seen before. And so thank you, everybody.
Thank you, Herbert.
ท่านนี้คุณเฮอร์เบิร์ตนะคะ เป็น Executive Producer นะคะ เคยทำงานอยู่ที่จิบลิแล้วก็ลูคัสฟิล์ม
แล้วก็เป็นคนที่เราต้องประชุมกันบ่อยมากครับผม Thank you so much, Herbert. So the next one.
ก็คือคุณเฮอร์เบิร์ตเขาบอกว่าหลังจากที่ได้คุยกับคุณมิวได้เห็นความสามารถความมีเสน่ห์แล้วก็ความสัมพันธ์กับแฟนคลับเขาก็เห็นโอกาสที่ดีในการร่วมงานด้วยกันเขาก็เลยอยากสร้างทีมที่มีคุณภาพขึ้นมาเพื่อทำงานเรื่องนี้ที่เกี่ยวกับสัตว์ แล้วก็สิ่งที่นอกเหนือแบบเป็น on top of this ก็คือเป็นการมาถ่ายทำในประเทศไทยก็เป็นประสบการณ์แปลกใหม่ แล้วก็มีค่าสำหรับเขาทุกคน แล้วเขาก็ชอบอาหารไทยมากค่ะ
เก่งมากโอเค
ท่านนี้ผู้กำกับ Battlestar Galactica มาก่อน
ผู้กำกับนะ
Well, thank you for having us. And I just want to say, for me, as a director, what you really want is a great story to be able to bring to life and to bring to the screen, and that's what we have here. And really, that's what attracted me to the project. And it is a really good story. It's a great story with a good message and a good heart. And we have a great cast led by Mew. And it's a really good production and great opportunity for us. So thank you. Thanks, Mew.
Thank you.
ตัวสูงมาก
ค่ะก็คือคุณเวย์เขาก็บอกว่าในฐานะผู้กำกับสิ่งที่เขามองหาก็คือบทที่ดี แล้วพอเขามาเจอเรื่องนี้เจอนักแสดงทีมนี้ที่มีคุณภาพที่นำทีมโดยคุณมิวเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากทำเรื่องนี้ค่ะแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกคน
Next one คนนี้คือคุณดรูโทมัสนะคะ เป็นผู้กำกับอีกท่านหนึ่งค่ะ เรื่องนี้ใช้ผู้กำกับสองคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
And before you all ask, 198 centimeters tall.
เรียกคะแนน แล้วหนึ่ง
That's answer the question. Thank you so much for welcoming me and this incredible international team. For me, Thailand is a magic place. I think all Americans want to visit your beautiful country. So I would be honored to work on any project here. But to be able to work with talent on the level of Mew and this incredible cast, in English we would say it's humbling. Our show is about magic. It is about connection that we all have to this whole world and to the sea. And my goal and my dream is that I will be able to bring the vision of Mew and Taz and Henry and Herbert and Rick and this whole great team to the best of our abilities. And I believe that will happen. Thank you. ขอบคุณครับ
คนนี้น่ารักจัง
ก็คือคุณดรูนะคะ มาถึงก็ตอบก่อนเลยว่าตัวเองสูง 198 นะคะ ไม่ต้องถาม แล้วเขาก็บอกว่าในฐานะที่เป็นคนอเมริกันเขาอยากมาทำงานที่เมืองไทยมาก แล้วก็รู้สึกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่พิเศษ เชื่อว่าชาวอเมริกันทุกคนอยากมาเยี่ยมชมมาเที่ยวประเทศเราสักครั้งหนึ่งแล้วเขาก็รู้สึกว่าในการที่มาทำงานที่นี่ได้ร่วมงานกับนักแสดงที่มีคุณภาพทุกคนเขาก็คาดหวังว่าจะทำออกมาให้ดีที่สุด ให้โปรเจกต์นี้ที่ทุกคนมองไว้ออกมาดีที่สุดแล้วเขาก็คิดว่าจะทำได้แน่นอน
เย้
Can I say one thing?
Sure.
I'd also like to thank our translator.
ขอบคุณค่ะพี่ดาม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ Thank you.
อ่ะน่ารักเนาะผู้กำกับก็น่ารัก ทีมต่างชาติคือน่ารักหมดเลย ทุกคนน่ารัก ทุกคนแบบ คือทีมเดียวกันนะคะ ทุกคนอยากเห็นนะอยากเห็นแล้ว อยากดูแล้วนะคะ เรื่องการถ่ายทำอาจจะมีทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด <laughs> ฉันเคาะเลย จะต้องเป็นแถบซิมิลันแน่นอน <laughs> ไม่ใช่แถบบ้านดิฉันแน่นอนนะจ๊ะน่าจะเป็นภูเก็ตกระบี่พังงาแถบนี้แหละนะที่ทะเลสวยๆนะจ๊ะก็เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นจริง ๆ เราเชื่อว่าพี่มิวทั้งทีมตื่นเต้นหมด เราผู้บริโภคก็ตื่นเต้นนะคะเรา <laughs> ว่าไม่ถูกแล้วเนี่ย หวังว่า ผลงานซีรีส์ชิ้นนี้ของพี่มิวนะคะ จะประสบความสำเร็จดังดังเฮงเฮงปังปังไปทะลุนอกโลกเลย เราเชื่อว่าพี่มิวทำได้แล้วก็ ทำได้ดีด้วยนะคะ มั่นใจในตัวพี่มิวมากๆเรา <laughs> รู้สึกเหมือนจะร้องไห้ อย่างที่ <coughs> ทีมต่างชาติบอกเมื่อกี้เราไม่แน่ใจว่าเขาเชื่ออะไรกันบ้างนะแต่ละคน เราก็ไม่ได้เป็นแฟนหนังนะทุกคนอะมันจะมีอยู่คนนึงเมื่อกี้จะมีคนนึงที่เขาบอกประมาณว่าพี่มิวเป็นคนที่แบบ ความสามารถหลากหลาย ร้องเพลง นักแสดง แต่งเพลง โปรดิวเซอร์ต่างๆ ใช่ไหมเราก็รู้สึกว่า เออ พี่มิว เก่งว่ะ <laughs> เก่งอย่างที่เขาพูด เก่งอย่างที่เขาบอกนะคะ ความสามารถหลากหลาย แล้วก็ ทำได้ดีทุกด้านด้วย นี่คือสุดยอดอัจฉริยะจริงๆ ปรบมือทุกคนก็เราน้ำตาจะไหลเรารู้สึกภูมิใจ ในตัวเขามากๆ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ตัวเอง ได้มาเป็นแฟนคลับเขา รู้สึกว่าโชคดี มากๆจริงๆนะคะ ที่ เราไม่ใช่แค่มา กรี๊ดกราดในความหล่อกรี๊ดกราดในแบบ เอ้ยหล่อจังอะไรอย่างงี้ แล้วก็กรี๊ดไปหวานๆมันไม่ใช่ แต่เขาคือ ความคุณภาพจริงๆนะ ถึงแม้ว่า เราก็ต้องยอมรับว่า โอเค บุคลิกภายนอกอาจจะเป็นตัวดึงดูด ให้ใครหลาย ๆ คนรวมถึงทั้ง <laughs> อาจจะเป็นเราด้วยในช่วงแรกก็ได้เรามันก็ต้องยอมรับแหละมันก็ต้องยอมรับว่า เออเขาหล่อก็หล่ออ่ะ <laughs> ก็หล่อจริง ๆ นะ แต่ในความหล่อนั้นมันไม่ได้มีแค่ความหล่ออย่างเดียว ไม่ได้มีแค่ความน่ารักอย่างเดียว แต่เขามีทั้ง นิสัยที่น่ารัก การทำงาน คุณภาพ ความสามารถ หลาย ๆ ด้านมาก ๆ แล้วก็นี่ก็คือ MewSuppasit นะคะ ทุกคนคือเขาเก่งมาก ๆ เขาเป็นคนที่แบบ ฉันยกเขาขึ้นหิ้งอ่ะ เออว่าอย่างนั้นเลยเขาฉันนับถือเขา ก็หวังว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะ จะไปได้ไกลมาก ๆ ไกลกว่าที่พี่มิวหวังเอาไว้ให้เยอะ ๆ ไปเลยนะคะ เชื่อว่าพี่มิวทำได้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่มิว แล้วก็ทีมงานเหล่านักแสดง แล้วก็ทีมผู้กำกับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์เรื่องนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนมากๆจริงๆ ขอให้ทุกคนทำทุกอย่างมาได้อย่างสมบูรณ์แบบอย่างที่หวังไว้ แล้วก็เต็มที่กับทุกๆ บทบาททุกๆหน้าที่ของทุกคน แล้วก็เราเชื่อว่าทุกอย่างจะออกมาดี แล้วก็มีคุณภาพมากๆแน่นอน พวกเรานะคะไม่ใช่แค่แฟนคลับพี่มิว ไม่ใช่แค่แฟนคลับของนักแสดง แต่ทุกคนทั่วโลกกำลังรอสิ่งนี้อยู่นะคะสำหรับ The Ocean Eyes ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะเฮงๆปังๆกันไปเล ย ส่วนเรื่องช่องทางการรับชมเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะออกมาในรูปแบบไหนยังไงก็ฝากติดตามกันไปต่อนะจ๊ะว่าความคืบหน้าข่าวสารจาก The Ocean Eye เนี่ยจะมีอะไรบ้างก็อย่าลืมไปติดตามกันนะจ๊ะและนอกจากซีรีส์ The Ocean Eye แล้วนะคะ ก็ฝากให้กำลังใจพี่มิวในทุกๆผลงานด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงซิทคอม หรือว่าละคร เอ้ย ละครเรื่องอะไรน่าเล่นกับใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ หรือว่างานถ่ายแบบอื่นๆ ต่างๆ อีกมากมายอีเวนต์เยอะแยะอีกมากมายเลยนะคะก็ฝากให้กำลังใจพี่มิวกันด้วยนะคะ ทั้งทาง Twtter หรือว่า IG นะคะ ฝากไปส่งหัวจงหัวใจให้คุณเขาได้นะคะ <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับซีรีส์ The Ocean Eye ลูกทะเลอย่างฉันไม่พลาดอยู่แล้วนะจ๊ะ เอ้ย ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ติดตามดูกันมา ยังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาอัพคลิปใหม่จะได้มานั่งดูพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ้า บ๊ายบาย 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 รักษาสุขภาพกันด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย